อืม สวัสดีค่ะ ออกมาเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ท่าเทียบเรือ rawai นะคะ ผ่านที่นี่หลายครั้งแล้วแหละ แต่ว่าไม่เคยมาถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอเลย วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าที่นี่สวยหรือเปล่าค่ะ Hello everyone, I am out again. It is night day today. So now I am at Rawai Landing Pier. I drove past here often, but I never come uh, check it out this place. So let's go see together how beautiful. Let's go. มันสวย ตอนนี้ใหม่นั่งอยู่ที่ร้านอาหารริมทะเลของหาดราไวย์ค่ะ ที่นี่ก็ธุรกิจร้านอาหารการบริการก็กลับมาเปิดแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนมีแผนจะท่องเที่ยวก็ มาเที่ยวที่ภูเก็ตกันนะ เมืองสวยๆน้ำทะเลใสๆค่ะ ที่นี่สวยมากเลย วิวตรงนี้คือดี สวยมากค่ะ It is very hot out here. I stop my motorbike and order some drink. Uh, ice green tea. ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่คะ ยี่สิบบาท twenty บาท Mm, so good. It's refreshing me. Before we go to the next stop, I want to show you my friend. This is Sarah. She's Web I one hundred ten. She go with me everywhere. อันนี้น้องซาร่านะคะ ไปไหนไปกัน เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะ หาดยะนุ้ยค่ะ ถึงแล้วหาดยะนุ้ยค่ะ สวยไหม ดูวิวภูเขาข้างหลังสวยมากเลยค่ะ วู้ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีมากๆนะคะ ใหม่ก็มา hang out ที่หาดยะนุ้ยทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็กำลังจะกลับบ้านแล้ว ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามช่องของใหม่ด้วยนะคะ จะได้ทำวิดีโอไปเที่ยวตามที่ต่างๆของจังหวัดภูเก็ตมาให้ดูกันค่ะ Um, Thank you for watching my video. Please give thumb up, like and subscribe my channel so I will show you how beautiful Phuket, Thailand. Thank you so much. Bye bye.